เอาสวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในช่วงรีวิวโดยคนเล่นจริงนะครับผมก็ <laughs> จริงๆอ่ะปกติผมจะรีวิวเกมในชื่อรีวิวโดยคนเล่นจบจริงใช่ไหมแต่ว่าเนื่องจากเกมนี้เนี่ยก็ <laughs> ผมเห็นว่ามันคงจะใช้เวลานานกว่าจะเล่นจบนะ ผมก็เลยขอเปลี่ยนมาเป็นรีวิวโดยคนเล่นจริงแทนละกันนะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมารีวิวเกม Starfield ให้ฟังนะครับ ผมเล่นมาประมาณ 4 วันนะครับ ผมก็คิดว่า คงจะเก็บอะไรหลาย ๆ อย่าง ได้พอที่จะมารีวิวให้ฟังแล้วนะครับ playtime ก็อยู่ประมาณ 10-20 ชั่วโมงโดยประมาณนะครับ <laughs> คือจะนานกว่านี้คือ 10-20 ชั่วโมงเนี่ยเนื้อเรื่องผมยังไปไม่ถึงไหนเลยนะเพราะว่าแบบมีการออกสำรวจอะไรค่อนข้างเยอะนะแล้วสุดท้ายก็เลยว่าคงมารีวิวก่อนดีกว่านะครับ เพราะว่าไหน ๆ ก็ไหน ๆ เนี่ยเดี๋ยวเกมจริง ๆ มันจะออกวันที่ 6 นะครับผมก็เลยจะขอมาทำคลิปนี้ออกมานะครับ ถ้าคุณมาเห็นคลิปนี้หลังวันที่ 6 อันนั้นไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่ามันก็ยังช่วยในการตัดสินใจคุณได้อยู่ดี โดยเฉพาะถ้าเทียบกับราคาเกมตัวเต็ม กับการที่คุณสามารถไปซื้อมันได้ใน Game Pass นะครับ ก็มันมีส่วนให้ช่วยตัดสินใจเยอะนะครับ แล้วก็จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวผมมารีวิวให้ฟังนะครับ ก็สำหรับการรีวิวนะ จะขอแบ่งออกเป็น 1 นะครับ องค์ประกอบต่างๆนะครับ 2 ข้อดีและ 3 ข้อเสีย ก่อนที่เราจะไปดูนะครับ เราไปรู้จักกับเกมนี้กันก่อนนะครับ เกมนี้เป็นเกมที่ถูกพัฒนาโดย Bethesda นะครับ Studio เป็นสตูดิโอที่ฝากชื่อไว้กับเกมอย่าง Skyrim และ Fallout Series นะครับผมก็เกมนี้นะครับใช้เวลาพัฒนานานมาก แล้วก็ถือเป็นอีกหนึ่งเรือธง ของ Microsoft รวมถึง Bethesda ในปีนี้เลยนะครับผมโดยแสดงให้เห็นว่า Microsoft กับ Bethesda ค่อนข้างคาดหวังแล้วก็ปั้นเกมนี้นะ ต้องการให้เกมนี้แบบเป็น IP ที่แบบเก็บกินได้อีกยาวๆนะครับ ซึ่ง การโปรโมทรวมถึงอะไรต่างๆทำให้คนเล่น hype มากมันดูเป็นเกมที่ดีมากนะครับผมแล้วก็ สุดท้ายนะครับมันจะเป็นเกมที่ดีอย่างที่เขา hype หรือคาดหวังหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม ก็องค์ประกอบเรื่องแรกนะครับกราฟิกนะครับผมก็ กราฟิกของเกมนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าสวยงามตามยุคสมัยเนาะก็ได้ถูกพัฒนาเพิ่มขึ้นจากเกมก่อนๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Fallout 76 หรือว่า Skyrim หรือ Fallout 4 นะครับก็มันถูกพัฒนามาแต่ว่าสุดท้ายมันก็ไม่ได้กินสเปคขนาดนั้นนะแต่ในขณะเดียวกันผมอันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวของผมเองว่ากราฟิกมันไม่ได้พัฒนาขนาดนั้น ซึ่ง ผมว่ามันมีเหตุผลอยู่เนื่องจากว่าเกมนี้มันค่อนข้างเป็นเกมกึ่งๆ Open World นะ การที่กราฟิกสวยเนี่ยมันจะทำให้กินสเปคเครื่องนะครับ ในขณะเดียวกันมันเป็นเกมในปียุค 2023 อะแต่ว่ามันไม่ได้กินสเปคเลยแม้แต่น้อยนะครับ โอเค ผมก็ต้องปรับกราฟิกกันหน่อยให้เล่นได้ประมาณกลางเพราะเครื่องผมมันก็ค่อนข้างแก่ มันก็ตกยุคไปพอสมควรแล้วนะ แต่ว่ามันก็เล่นแบบสเปคกลางๆได้แบบไม่กระตุกนะมันบอกเลย ซึ่งสเปคกลางของผมอ่ะ ผมก็รู้สึกว่ามันกราฟิกมันก็ไม่ได้น่าเกลียดขนาดนั้นนะ มันก็ยังแบบมีความโอเคอยู่นะสำหรับคนที่คอมแรงๆ ผมเชื่อว่าคุณจะสามารถเล่นกราฟิกสูงๆได้ในคนได้แบบลื่นกว่าที่ผมเล่นเยอะนะครับ ก็อันนี้เป็นภาพที่ผม เอามาให้ดูเนาะก็เป็นภาพที่เล่นแบบกลางๆนะครับผมก็อันนี้เป็นในเรื่องของกราฟิกนะครับผมแต่ว่าถ้าถามผมอ่ะคือกราฟิกมันก็ไม่ได้พัฒนาขนาดแบบข้ามยุคขนาดนั้นนะถ้าถามผมส่วนหนึ่งอ่ะอาจจะด้วยเหตุผลที่ผมบอกไปแหละครับก็คือมันเป็นเกมกึ่ง Open World ถ้าภาพมันโหดมากเนี่ย มันจะค่อนข้างกินสเปคนะครับผมถัดมาครับระบบ gunplay นะครับหรือระบบ fighting ในเกมนี้นะครับมันจะเป็นเกมที่ ต่อยอดระบบหลายๆอย่างนะครับเอามาจากเกมซีรีส์เก่าๆเลยไม่ว่าจะเป็นทั้ง Skyrim หรือ Fallout นะครับผมก็ gunplay ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะโดยเฉพาะมันได้รับอิทธิพลมาจาก Fallout ซีรีส์ค่อนข้างเยอะยกเว้นแค่ไม่มีการยิงแบบการหยุดเวลาและยิงลายส่วนของศัตรูเท่านั้นเองนะครับอาจจะยกเว้นในช่วงยิงยานนะก็ gunplay เนี่ยมีความสนุกประมาณนึงนะขอใช้คำแค่นี้แล้วกันแต่ว่ามันก็ไม่ได้ดุเดือดเลือดพล่านเหมือนเกมแอคชั่นจ๋าๆอย่าง Call of Duty หรือว่าเกม FPS เต็มๆนะครับผมแน่นอนว่า สำหรับคนที่เล่นมาหลายเกมผมรู้สึกว่า ระบบ gunplay ไม่ว่าจะเป็นเป้าหรืออะไรพวกนี้มันค่อนข้างเอื้ออำนวยให้กับ การเล่นแบบ first person มากกว่า third person ถึงแม้ว่าคุณจะสลับได้ก็ตามเนี่ยแต่ถ้าคุณเล่นเป็นสายปืนนะผมแนะนำว่าอาจจะเหมาะกับแบบ first person มากกว่าแต่ถ้าคุณเป็นแบบสายตีประชิดก็อาจจะเหมาะกับ third เหมือนกันนะครับโดยเฉพาะมันจะไม่ทำให้ปวดหัวด้วยนะครับผม ถัดมาครับ mechanic ของ RPG นะครับอันนี้เนี่ยก็ยังคงเส้นคงวานำระบบหลายๆอย่างมาจากเกมเก่าๆไม่ว่าจะเป็นระบบ pick lock ที่อาจจะมีการเปลี่ยนมินิเกมนิดหน่อยหรือว่า จะเป็นการอัพ skill นะครับเก็บเลเวล Persuade ล้วงกระเป๋าทำอาหาร โดของสำรวจดาวนะครับอันนี้คือทุกอย่างคือค่อนข้างเหมือนเกมซีรีส์เก่าๆของค่ายนี้เลยนะครับก็เป็นการต่อยอดมาแล้วก็ตัดนิดเโน่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งผมรู้สึกว่ามันสุดท้ายโดยรวมๆแล้วมันก็เหมือนเดิมครับแต่ต่างกันมีแต่ส่วนที่เพิ่มมาใหญ่เลยคือเนื่องจากธีมเกมนี้เป็นธีมอวกาศนะก็มีการขับยานแล้วก็สู้กันด้วยยานอวกาศขึ้นมานะครับผมก็ถามว่าทำได้ดีไหมก็ so so ครับกลางๆนะถ้าถามผม มันก็ไม่ได้แย่มากแต่ก็ไม่ได้ดีแต่ว่า ไอ้ระบบการ allocate energy เนี่ยแน่นอนว่าผมก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่ของใหม่แต่มันก็ทำให้แบบไม่ได้เล่นยากขนาดนั้นนะนี่ก็เป็นเรื่องดีนะครับผม ถัดมาครับเป็นเรื่องของความลุ่มลึกแล้วครับก็เกมนี้เนี่ย มี mechanic เยอะมากนะใครที่แบบชอบเกมที่มีระบบเยอะๆนะคุณจะรักเกมนี้แน่นอนนะครับแล้วก็ ใครเป็นแฟนเดนตายของเกมนี้คือเกมนี้ไม่ได้เสียอัตลักษณ์ของค่ายไปเลยแม้แต่น้อยนะมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีนะคนที่เป็นแฟนเดนตายของค่ายนี้แล้วก็เคยชอบผลงานเก่าๆไม่ว่าจะเป็น Skyrim หรือว่า Fallout 4 Fallout 76 นะคุณก็คิดว่าไม่ต้องปรับตัวสูงกับเกมนี้นะครับถัดมาครับก็คือเป็นเรื่อง lore นะ lore หรือเนื้อเรื่องในเกมก็มีความลุ่มลึกค่อนข้างเยอะนะครับมีอะไรให้ค้นหาเยอะคือผมเล่นไปเนี่ยเนื้อเรื่องมันยังไปต่อเรื่อยๆอ่ะองค์ประกอบไม่ว่าจะเป็นเนื้อเรื่องหลักหรือเนื้อเรื่องรองนะก็คือ เยอะมากนะครับ คือคุณสามารถดำดิ่งกับ lore ในเกมได้เลยอะ่ะ แล้วก็แบบผมรู้สึกได้เลยว่าแบบในอนาคตมันจะมีอะไรเพิ่มขึ้นมาอีกเยอะนะ โดยเฉพาะกับการที่ว่าMicrosoft หรือกับ Bethesda เนี่ยพร้อมจะ support ซีรีส์นี้ไปอีกนานนะ ผมว่าก็หลายปีอยู่นะครับผม ถัดมาครับเกมนี้เนี่ย เป็น เกมที่เปิดโอกาสให้ผู้เล่นนะครับ สามารถ mod เกมได้คือแบบเต็มที่เลยนะเราอันเนี้ยเกมมันยังไม่ออกด้วยซ้ำนะมันเป็นเกม pre-order ซึ่ง เชื่อว่าในอนาคตเมื่อผ่านไปผ่านไปเนี่ย mod อะไรที่มันสร้างสรรค์มันก็จะออกมาเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็คอยเสพได้เลยว่ามันจะมี mod อะไรเจ๋งๆ ออกมาอีกนะสำหรับเกมนี้นะครับผม แล้วก็ความกว้างของเกมเนี่ย ถ้ามันมีอะไรให้สำรวจค่อนข้างเยอะถ้าคุณเป็นนักสำรวจนะ คุณจะชอบมันนะครับผมคุณแบบเฮ้ยไปทางโน้นมีอะไรอีกหรือว่าแบบชอบหาของ rare นะครับ อะไรพวกนี้นะ ก็คุณก็จะได้เจออะไรอีกเยอะนะสำหรับเกมนี้นะครับ โดยมันก็มีอะไรให้สำรวจเยอะแบบบางทีเรานึกว่าเราไปสุดฉากแล้วใช่ไหมแต่มันด้านมี indicator แบบผมเฮ้ยไปได้อีกว่ะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมเคยนะ แล้วก็ไปต่อได้ประมาณ 2-3 จุด แล้วจนรู้ผมรู้สึกว่าไปทำภารกิจต่อดีกว่าก็เลยขึ้นยานออกนะครับผมก็ <laughs> เป็นอะไรที่แบบใครคนที่ชอบสำรวจเนี่ยจะต้องติดมันแน่นอนนะ ทีนี้ผมพูดถึงองค์ประกอบเกมแล้วก็ข้อดีที่ผมให้คะแนนดีไปแล้วนะ ต่อไปมาดูข้อเสียกับข้อติบ้างนะครับ ข้อแรกนะครับก็ระบบโหลดนะครับผมเกมนี้เนี่ย ถึงแม้จะเป็น Open World ที่แบบเราสามารถลงไปสำรวจดาวสำรวจอวกาศได้เต็มที่นะครับ แต่แน่นอนว่า เนื่องด้วยความที่มันมีทั้งบนดาวและบนอวกาศเนี่ยนะครับ ฉากโหลดนะครับมันมีค่อนข้างเยอะนะก็ไม่ว่าจะเป็นการ docking การขึ้นยาเอายานขึ้นไปบนอวกาศหรือการลงจอดนะครับ ก็มันก็มีจุดที่เป็นฉากโหลดค่อนข้างเยอะซึ่งเข้าใจได้นะ คือถ้ามันจะทำให้แบบจากพื้นดาวถึงอวกาศเลยแบบไม่ไร้รอยต่อเนี่ยผมมั่นใจว่าเกมสมัยนี้อาจจะยังทำได้ยาก ผมมั่นใจว่ามันอาจจะทำให้เกมกินสเปคมากกว่านี้นะ โดยเฉพาะถ้าภาพมันเป็นประมาณนี้นะครับ คือผมเองก็ยังไม่ได้เล่นเกมอื่นอย่างพวก No Man's Sky อะไรอย่างนี้ก็เลยอาจจะให้ความเห็นไม่ได้นะ ก็เลยเราคิดว่าผมรู้สึกว่ามัน เขาใช้ระบบโหลดฉากอะเพราะว่ามันเหมาะสมกับเกมนี้ แต่ว่าผมคิดว่าเขาน่าจะทำให้มันดีกว่านี้ได้นะ หรือว่าเอาแบบระบบ seamless กว่านี้มาใช้ก็ค่อนข้างดี เพราะว่าสมมติคุณจากดาวขึ้นอวกาศ คุณมีฉากยานบินขึ้นใช่ไหมหรือลงหรือว่าแบบเอาง่ายขนาด docking กับสถานีอวกาศยังมีฉากโหลดเลยนะ ก็ผมก็รู้สึกว่าฉากโหลดมันอาจจะเยอะเกินความจำเป็นไปหน่อยนะครับผม เรื่องที่2นะครับ mechanic มันเยอะมากเนี่ยของด้วยการที่ตัวระบบของเกมมันค่อนข้างเยอะนะผมบอกเลยว่า มันเลยทำให้การควบคุมของเกมมีความซับซ้อนมากเกินความจำเป็นนะครับผมแล้วเขาไม่ได้ simplify ทำให้มันมินิมอลหรือทำให้มัน friendly กับคนเล่นมากขนาดนั้นน่ะโอเคแน่นอนด้วยระบบเยอะมันก็แน่นอนว่าแบบมันจะต้องมีปุ่มอะไรเยอะแต่บางทีแบบมันแทบไม่ได้อธิบายหรือว่าอธิบายทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยคือถ้ามันมี tutorial ขึ้นมาหรือบางจุดทำให้มัน auto action auto ที่มีปุ่ม action ขึ้นมาโดยเราไม่ต้องกดปุ่มสแกนหรือปุ่ม E เนี่ยผมว่ามันจะช่วยได้เยอะนะครับผมก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะครับแล้วก็ถัดมานะครับเนื่องด้วยจากข้อเมื่อกี้ผมว่าระบบเกมค่อนเยอะนะการควบคุมอ่ะมันมีเยอะมากที่เราต้องจำนะครับผมบอกเลยว่าถ้าคุณทิ้งเกมนี้ไปสักพักใหญ่ๆอ่ะแล้วคุณกลับมาเล่นอ่ะ เผลอๆคุณ แทบจะเริ่มเล่นใหม่นะเพราะคุณจะแทบจะจำไม่ได้เลยว่า เฮ้ยตรงนี้กูต้องกดอะไรกูต้องควบคุมยังไงกูต้องไปไหนต่อนะครับผม ถัดมาครับระบบ quest นะอันนี้ก็เป็นจุดที่แย่เหมือนกันนะครับถ้าเป็นSkyrim หรือภาคเก่าๆนะ เราสามารถ active หลายๆ quest อะพร้อมกันได้อันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะแล้วค่อนข้างมั่นใจ แต่ว่าเกมนี้เนี่ยเรามี active quest ได้แค่ทีละอัน ไม่ว่าจะมี quest แบบเต็ม list เลยนะแต่คุณจะมี active แค่อันละอันแล้วคุณจะมี marker แค่อันเดียวอันนี้ผมไม่ชอบนะครับแน่นอนโอเคมันมี marker ขึ้นว่าดาวดวงนี้มีภารกิจนะแต่แบบมันไม่ได้บอกว่าอยู่ไหนอะนึกออกปะแบบเราอาจจะต้องลงไปหาเองแบบมันแค่บอกว่าอยู่บนดาวแต่พอลงไปว่ามันไม่ได้บอกเลยนะอยู่ไหนคุณต้องหาเองนะผมรู้สึก มันไม่ได้ มันน่าจะบอกละเอียดกว่านี้หรือมัน track quest หลายๆ quest ได้มันสมมติคุณรับ quest หลายๆอันมาพร้อมๆกันแล้วไปแล้วมันชี้ไปที่ดาวอย่างเงี้ยคุณสามารถตูมเดียวแล้วก็เคลียร์ quest รัวๆได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะผมรู้สึกมันไม่โอเคเท่าไหร่นะครับ ถัดมาครับแน่นอนว่า Bethesda เอาข้อดีหลายๆอย่างของเกมเก่าๆของเขามารวมกันในเกมนี้เนาะแต่ว่าเขาไม่ได้ ทำให้มันดีขึ้นเท่าไหร่นะ มันดีขึ้นแหละแต่มันไม่ได้ดีขึ้นขนาดนั้นผมรู้สึกว่า มันควรจะทำให้ดีกว่านี้ได้หลายๆจุดนะไม่ว่าจะเป็น เอาง่ายระบบ lockpick ผมรู้สึกว่าการ gen การผ่านมินิเกมมันค่อนข้างน่าเกลียดไปหน่อยนะ แล้วก็ ถามว่าทำไมนะครับ คือ ระบบ การผ่านแต่ละชั้นเข้าไปอ่ะ บางอันเนี่ย มัน gen สิ่งที่เราไม่มีกุญแจอ่ะมันต้องออกแล้วก็เสียตัวล็อกไปฟรีๆหนึ่งอันอ่ะผมว่าอันนี้ไม่โอเคเลย มันควรจะทำระบบให้มันดีกว่านี้ได้นะครับผมหรือไม่ก็แบบ ไอ การที่ item หลายๆอย่างมันกลืนไปกับฉากอันนี้โอเคผมไม่อะไรมากแต่เพราะมันเป็นเอกลักษณ์ของเกมนี้นะแบบบางที item มีค่าสูงๆเนี่ยมันก็แบบวางปะปนกับของแบบขยะอยู่ตามฉากอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบถ้าคุณไม่ได้เข้าไปสำรวจใกล้ๆแต่ว่าอันนี้ถามว่ามันมีตัวช่วยไหมมันมีนะมันมี hand scanner ซึ่งถามว่าดีไหมดีนะครับแต่ว่าผมอยากรู้สึกให้การเปลี่ยน hand scanner กับอาวุธเนี่ย มันราบรื่นกว่านี้ครับไม่ใช่คุณต้องปิด hand scanner แล้วก็หยิบอาวุธขึ้นมาเวลาเจอศัตรูแห่กันมาแบบสแกนอยู่ดีๆศัตรูแห่กันมาอะไรอย่างเงี้ยนะผมรู้สึกว่ามันควรจะเปลี่ยนได้นะครับผมโดยรวมๆแล้วผมรู้สึกว่า ก็นั่นแหละครับ ก็นั่นก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะ แล้วก็ผมรู้สึกว่า Bethesda ยังควรจะปรับปรุงอะไรเกมนี้ค่อนข้างเยอะ แต่ว่าอย่างที่ผมบอกนะครับ คลิปนี้เนี่ย ผมเล่นในช่วง Day Zero นะ ก็คือผมซื้อควัก 3,000 บาทอะเพื่อซื้อเกมนี้นะ เพื่อได้เล่นก่อนนะครับ ซึ่ง ถ้าคุณมาเจอคลิปนี้หลังจากที่มันอัปเดตพัฒนาหลาย ๆ อย่างไปเยอะเหมือน No Man's Sky ผมต้องบอกว่า อันนี้เป็นการรีวิวก่อนหน้านั้นนะ ผมขอ disclaimer หรือออกตัวไว้ตรงนี้ก่อนเลยนะครับ สุดท้ายครับ ความคุ้มค่านะครับสำหรับคนที่ไม่ได้เล่นไม่ได้ซื้อพรีเมียมนะ แต่อยากเล่นนะ แล้วกำลังตัดสินใจว่าจะซื้อขาดหรือเล่น Game Pass นะ ผมบอกเลยว่า ถ้าคุณไม่ได้อยากเล่นเกมไหนนานๆนะ ผมแนะนำ Game Pass นะครับ ผมแบบเก็บเนื้อเรื่องจบแล้วก็ไปอ่ะผมแนะนำ Game Pass เลย เพราะว่า มันไม่เหมาะกับการที่จะควักเงิน 2,000 กว่าบาทเพื่อเล่นนะ ผมพูดเลยว่า Game Pass เดือนละ100เนี่ย คุณเล่น 2 ปีนะ ถึงจะคุ้มทุนกับเกมตรงนี้กับค่าเกมนะครับ ผมบอกเลยนะ ถูกป่ะ ว่าเดือนละ100ใช่ไหมก็ 12 เดือนใช่ไหม1,200ใช่ไหมก็ 2 ปีอ่ะ เผลอๆ2 ปีนะ เกมมันลดราคาด้วย ลดถูกเกิน 50%นะ ผมก็แนะนำเลยบอกว่า ถ้าคุณไม่ได้คิดจะเล่นเกมนี้นานๆนะผมแนะนำ Game Pass แบบนานๆกลับมาเล่นทีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่านานๆกลับมาเล่นทีคุณก็ลืมไปเลยแหละว่ามันจะควบคุมอะไรยังไงบ้างนะครับผมก็ให้คะแนนเกมนี้ประมาณ ผมก็ให้ประมาณ 6-7 เท่านั้นแหละ เกมมันยังมีข้อติอีกเยอะแต่ก็อย่างว่านะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกนะครับ อันเนี้ย เป็นการรีวิวก่อน Day 1 นะ ช่วยในการตัดสินใจคนที่จะซื้อ Day 1 หรือว่าซื้อ Game Pass นะครับผมก็ขอให้คุณชั่งใจดีๆ ถ้าคุณเป็นแฟนค่ายนี้เป็นแฟนเกมแนวนี้เนี่ย ก็ซื้อเต็มได้เลยครับ คุณก็อาจจะไม่ได้ผิดหวังมากเท่าไหร่นะ <laughs> ก็แน่นอนพอดีมีคนที่ชอบเกมเนี้ยมารีวิวแบบข้อเสียค่อนข้างเยอะซึ่งผมจริงๆผมก็เห็นด้วยกับเขาในหลายๆจุดนะ เพราะว่าเกมมันเป็นเกมที่ติดเครื่องค่อนข้างช้า เพจของเกมมันค่อนข้างช้า มันก็เลยแบบหลายๆคนอาจจะไม่ชอบนะครับผมแล้วต้องมันอาจจะไม่ถูกจริตหลายๆคนแต่ผมก็ยอมรับว่ามันเป็นที่เกมที่ดีเกมหนึ่งแต่ถามว่ามัน คู่ควรกับ Game of the Year ขนาดนั้นไหมอาจจะ ได้เข้าชิงแหละ แต่ผมว่าอาจจะยากที่ได้รางวัลนะ อย่างที่ผมบอกอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวของผมนะ ผมอาจจะผิดก็ได้ใครจะไปรู้นะครับผมก็โอเคครับ ก็นั่นน่าจะเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจของคนหลายๆคนที่กำลังเล็งเกมนี้อยู่นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าชอบนะครับ กดไลค์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมนะ เจอกันใหม่เกมต่อไปนะครับสำหรับผมนะครับผมคงเล่นเกมนี้ต่อแหละนะครับ แต่ว่าจะเล่นให้จบเลยไหมก็เดี๋ยวมาดูกัน แต่ว่าเนื้อเรื่องของเอาให้จบแน่นอนไม่ทิ้งนะ แต่การจะฟาร์มหรือไปหารออะไรพวกเนี้ยก็เดี๋ยวดูอีกทีนะ หรือว่าเจอกัน DLC ออกเลยก็ได้ ก็คงแบบไปเรื่อยๆแหละเกมนี้นะ เพราะมันเป็นเกมเล่นเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับผม โอเค สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ